กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักยิ่งกับผมเบบฟิลลิ่งดีครับผม ก็อยู่กันในช่วง Diary 2 ใช่ไหม เขาอาจจะเห็นว่านี่นะครับ พื้นหลังสีดำ เป็นไง เราก็ต้องติดมั่งครับให้มันเป็นดูแบบสตูดิโอใช่ไหมอาจจะมีแบบ ผมอยากทำข่าวมากนะ แล้วก็การท่องเที่ยวนี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลย แต่ช่วงนี้แบบ เรื่องสุขภาพนี่ต้องดูแลกันจริงๆนะครับทุกคน อย่าล้อเล่นกับมันเลยนะ ผมนี่ป่วยรับปีใหม่เลยทีเดียว ก็นี่ก็ซื้อไมค์มาแล้วไมค์ เป็นไง แค่มีไมค์ผมก็ดูเท่แล้วเนี่ย แต่ว่าแค่มันเสียบต่อไม่ได้แค่นั้นเองอะคือว่าโน้ตบุ๊กของผมมันไม่ได้แรงนะ ส่วนกล้องก็มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใช้กล้องเดิมดีกว่า ปีใหม่นี้อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรไปเหมือนกันนะ แต่คิดดูแล้วก็ มัวแต่รอก็ไม่ได้ทำสักทีก็เลย แบบนี้ดีกว่า ตัดสินใจทำโดยที่ยังไม่พร้อมนี่แหละ การไม่พร้อมนั่นแหละคือการพร้อมแล้ว ก็ต้องขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ อ่านแล้วก็มีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้น ก็ขอบคุณ ที่อยู่กันข้ามปีมานะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันก็ตามนะ แต่ว่าผมอยากจะรู้จักทุกคนเลยนะ ให้เราใกล้ชิดกัน เป็นเหมือนผมเป็นเหมือนแบบ เพื่อนหรือพี่หรือน้อง หรือลุงก็เนี่ย ยังไม่แก่ขนาดนั้นนะ แต่ว่า อยากให้เราแบบเป็นเหมือนแบบ สมมติแบบ เอ้ย ไม่มีเพื่อนเลยวะเปิดดูช่องผมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก็ปีใหม่ปีนี้ก็ได้ตั้งเป้าหมายอะไรกันไว้แล้วหรือยัง ถ้าตั้งแล้วก็ลงมือทำเลยครับ ไม่ต้องรอให้อะไรพร้อมเลย ทำโดยที่มันไม่พร้อมแหละ มันจะได้แบบพิสูจน์ตัวเองด้วยว่า เรามีความสามารถขนาดไหน ก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง นี่บอกตัวเองก่อนเลยก็ <laughs> พักผ่อนเยอะๆนะครับ ช่วงนี้งานเยอะงานน้อยก็ที่สำคัญก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ตอนนี้ผมก็ปรับวิธี เป็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็เริ่ม มองกล้องมากขึ้น ผมคิดว่า เอ๊ะ นี่มีคนดูเราอยู่นะ ถึงแม้มันจะไม่มีก็ตาม แต่ว่าผมต้องคิดว่ามันมีไง เดี๋ยวต้องหาเกม ใหม่ๆออกมาเล่นบ้างนะ เดี๋ยวคนจะเบื่อกัน ใครมีเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเหมือนเช่นเคยครับ ออกมาพูดออกมาบ่นตามที่ตัวเองอยากพูดนะ ก็เพราะมันเป็นช่องของผมไง และเป็นช่วงที่ผมสามารถจะพูดอะไรก็ได้ ก็วันนี้มาสั้นๆแค่นี้นะ แบบเช่นเคยมาทักมาทายกัน ใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจที่ดีมาก ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักยิ่ง เอาไว้เดี๋ยวพอหายดีเมื่อไหร่ผมจะลงคลิปทุกวันเลย เอาแบบดีๆเลย สำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้กันนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ บายครับ